นะครับผมมีแบบไม่ต้องมีปากก็มีครับนี่นะ ดิ่งได้อะ ตู้ครับผมดูกันก่อนครับนี่นะครับเรามีทุกยี่ห้อนะครับพลังกันหน่อยครับพี่น้องนี่นะธรรมดาที่ไหน นะรุ่นพระเจ้าเฮาเรียกพี่ครับผม มัน
ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
เสียงดังเรามีครับเสียงดีไม่รับประกันนะฮะ <laughs> นะครับผม วันนี้มา งานฉลองอัฐินะครับของยายทวดก็คือ เป็น แม่ของพ่อตานะครับหรือว่าเป็นยายของแฟนผม ถ้าสักก็จะเป็นทวดนะครับให้ลูกผมเรียกนะครับ นี่นะครับ พอดีไม่ได้เอาเครื่องมาลงให้นะครับวันนี้ก็ได้เป็นของทีมงาน SS นะครับผม นี่ดูระบบเสียงครับพี่น้องบอกได้เลยครับอลังการงานสร้างนะฮะ เสียงดังเรามีครับผมเสียงดีเราไม่รับประกันให้นะฮะ ดูฮอนพี่น้องนี่ธรรมดาที่ไหน นะครับผมมีแบบไม่ต้องมีปากก็มีครับนี่นะ ดิ่งได้อะ ตู้ครับผมดูกันก่อนครับนี่นะครับเรามีทุกยี่ห้อนะครับ อันนี้น่าจะเป็น W นะ ส่วนไอ้ที่เป็นหน้าผ้านี่ผมไม่แน่ใจนะครับผม อีก3ใบนะครับ แล้วก็ตู้ W ด้านข้างนะครับ เสียงกลางนี่ทันสมัยนิดหนึ่งครับผม นี่นะครับน่าจะเป็น12นิ้ว แหลมครับผมนี่นะหัวจรวดล้วนๆนะผม6ตัวมีตัวเก่าด้วยแล้วก็จะมี มิดโลด้วยนะครับนู่นนะครับเป็นน่าจะประมาณ8นิ้วนะครับโอ้ สุดยอดอลังการ ดูแต่นั่งร้านก็พอครับผมตั้ง2แถวครับ นี่ชอบแต่หัวจรวดตรงนี้แหละครับผมหันหนีงานนะ <laughs> หันเข้างานไม่ได้นะครับนี่นะครับผม สังเกตดูดีๆนะเครื่องเสียงนี้จะหันหนีงานนะงานจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอ้นะสุดยอดเลยครับผม ใจมันรักสยางครับพี่น้องนี่เห็นแต่อย่างนี้สเปคคอนนะพี่น้องนี่ เสียบสเปคคอนทุกตัวครับผม ด้านล่างก็จะเป็นรุ่นพัดเทปนะครับ ทันสมัยไฮเทค ไปพี่น้องไปดูขุมพลังกันหน่อยครับผมนี่นะฮะ อันนี้จะเป็นเหล็กใส่ ชุด power mix นะครับโอ้นะมีอุปกรณ์ไลฟ์สดครบเลยครับพี่น้อง นะฮะ มาดูขุมพลังกันหน่อยไหม เจ้าของไปไหนไม่รู้อะเดี๋ยวรื้อก่อน นะฮะมาดูขุมพลังกันหน่อยครับพี่น้องนี่นะธรรมดาที่ไหน นะรุ่นพระเจ้าเฮาเรียกพี่ครับผม มันไม่เกี่ยวแล้วครับว่าจะรุ่นไหนครับพี่น้อง เอาแค่ได้ออกงานนี่ก็ถือว่าเจ๋วจ้าบแล้วนะครับ หน้าลายครับผมนะโอ้ นะครับ power นี่พระเจ้าเฮาของแท้เลยนะฮะ แต่เสียดายครับผมมาไม่ทันช่วงลงเสียงนะครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนปิดไปก่อนนะครับผม นะฮะ ใจมันรักครับพี่น้องมันไม่เกี่ยวแล้วครับว่าจะเป็นดิจิตอลหรือว่าอนาล็อกนะครับ ขอแค่ได้ออกงานนี้เราก็มีความสุขแล้วนะครับนี่ขุมพลังครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของ ปลั๊กไฟนะฮะก็จะมีในส่วนของไมโครโฟนก็จะเป็น K-Power นะครับส่วน EQ ก็สไลด์สั้น2ชั้น cross ก็จะเป็น2ทางนะมี pre ด้วยอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเล่นยังไงนะครับก็ แต่พี่น้องเห็นไหมสังเกตดูดีๆนะครับตัวเหล็กที่ใส่ ชุด power หรือว่าจะเป็นเหล็กที่ใส่ เครื่องปรุงนี่ เป็นตู้เก่านะตัวนี้เป็นตู้เสียงกลางนะไม่เก่านะ นะครับเอาตู้เสียงกลางมาตัด <laughs> อียะสนอมเตอร์ เนี่ยรูตรงนี้จะเป็นรูที่ใส่มือจับนะ นี่ธรรมดาที่ไหน <laughs> นี่แหละครับผมทีมงานเสียงดังเรามีเสียงดีไม่รับประกัน ไม่จำเป็นต้องหันเข้างานครับดังรอบทิศทาง หันหนีเลยครับผม สุดยอดสุดยอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะฮะ <laughs> นะเจ้าของหายครับพี่น้อง โอ้ ระบบไฟครับ ตอนแกเสียนี่ผมลงตู้ยืนให้นะตอนนั้นนะครับแต่ตู้ยืนตัวนี้ขายแล้ว นะครับแต่ปีนี้ มัวแต่ติดภารกิจหนังนะครับก็เลย ให้ทีมงาน ได้เอามาลงนะไม่รู้ ตาทวดแกไปติดต่อมาจากทางไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่นะ ทีมงานของเราธรรมดาที่ไหนทั้งผูกทั้งมัดเลย <laughs> นะฮะ สุดยอดสุดยอดเนาะพี่น้อง ใจรักสักอย่างครับผม เห็นแล้วคิดถึงสมัยก่อนเนาะเครื่องเสียงมีแต่แบบนี้แหละ นะไม่มีหรอกนะครับผม <laughs> นะมีทุกยี่ห้อนะครับ นะตู้นี่ถ้าในหมู่บ้านมีกี่อันหรือว่ามีกี่เจ้าเอามาผสมกันให้หมดเลยนะครับออกงานที่หนึ่งนี่ จะอะไรเป็นอะไรหรอกเนาะพี่น้อง <laughs> สุดยอด นะฮะนี่ อันนี้น่าจะรวมหน่วยหรือเปล่าครับนี่ <laughs> นะสมัยก่อนพวกเรานี่รวมหน่วยนะมีเพื่อน3คนอยู่ในหมู่บ้านออกงานที่หนึ่งเอาไปให้หมด นะก็ สุดยอดเลยครับผม เนาะ แต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะผมไม่ได้มาอะไรนะแค่ เห็นแล้วก็คิดถึงสมัยตอนที่เรา รับงานสมัยก่อนนะฮะรวมหน่วยนะฮะในหมู่บ้านมีกี่เครื่องเอาไปหมดครับผมก็จะตั้งประมาณนี้แหละ นี่ดูแต่เสียงกลางครับผมตู้เบสนี่ตะแกรงมีทุกไซส์ครับผมนี่ มีไซส์ที่1ไซส์ที่2ไซส์ที่3เด้งได้อะ <laughs> นะครับได้ทุกแนวนะฮะหน้าเปิดหน้าปิด อ๋อก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะครับเป็นแรงบันดาลใจ ทุนเราน้อยนะครับแต่ใจเราแม่งเกินร้อยอยากมีเครื่องเสียงอยากออกงานอยากมีหน้ามีตา แต่สตังค์มันน้อยไงซื้อของก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ก็ไปทั้งอย่างนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> นะบอกลูกค้าเด้อเสียงดังเรามีเสียงดีไม่รับประกันนะฮะไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณด้วยละกันครับ